สวัสดีจ้า FC ทุกท่านมาดูสุดท้ายท้ายสุดของ สุดท้ายคลิปสุดท้ายพรุ่งนี้ก็จะสรุปแล้ว ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ประจำวันที่ 16/3/67 บน สุดท้าย บนสูตรสุดท้ายท้ายสุดเรามาย้อนดู ก็คือ 0 6 3 7 0 6 ล่างไปที่ 6 1 0 9 09 09 เราจะใช้ 7 0 6 3 บวกลอยมาลัยกันลงไปเลยก็คือ3 บวก 6 เป็น 9 6 บวก 0 เป็น 6 7 บวก 0 เป็น 7 9 ลบ 1 แต้มเป็น 8 7 บวก 6 เป็น 3 6 บวก 9 เป็น 5 5 ไป 1 แต้มเป็น 6 จับคู่ก็คือ 95 96 85 86 จบ 4 หาง จับคู่หลักร้อยก็คือ นี่เป็นหลักร้อยนะคะ 3 เป็นหลักร้อย เอาที่ 3 ไปเป็นหลักร้อย ก็คือ 3 9 5 3 9 6 3 8 5 3 8 6 3 8 5 3 8 6 เลขออกไปก็คือ 3 9 5 9 5 งวดต่อไปผิด แล้วก็จะมาเข้า <laughs> เดี๋ยวจะมาเข้าอีก เลขที่ออกก็คือ 941 395 ล่างไปที่ 43 หมื่นพันร้อย หน่วย เหมือนเดิมเราเอา3ลงมา 3 1 3 9 5 บวกร้อยมาลัยไปเลย 9บวก5เป็น4 9บวก3เป็น2 3บวก1เป็น4 4บวก4เป็น6หลักร้อยมาแล้ว6 4บวก4เป็น6 4ลบ1เป็น3 6เป็น7ผิดในงวดนี้ผิดเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเลข ก็คือ 4 6 4 7 3 6 3 7เข้าคู่ทาง <laughs> ไม่ถึกจ้อย ตัวนี้ผิดนะคะ ก็คือ จากคู่ก็คือ6 4 6หลักร้อยได้6 4 7 6 3 6มันไม่มา0มันมา6ทั้งคู่6 3 7ผิดนะคะ ตัวนี้ผิดไปเลย ผิดแล้วมันจะมาเข้าอีกไหม เพราะว่ามันผิดแล้วมันก็มาเข้า ทำดูมาเรื่อยๆมันก็ผิดผิดถูกถูกเข้าเข้านี่มันก็มาเข้าแล้ว <laughs> วันนี้มันต้องเข้าแน่วันนี้มันต้องเข้ามา เลขที่ออกก็คือ2 5 3 6 0 3ล่างไปที่7 9เหมือนเดิมเราก็จะใช้3 6 0 3บวกกัน3บวก0ได้3 6บวก0ได้6 3บวก6ได้9 9 3ลบเป็น2 9บวก6เป็น5เห็นไหมคะเห็นไหมคะ 9บวก6ก็เป็น5เอาแค่นี้พอไม่บวกเพิ่ม 6เป็น2 3 9แล้วก็0จับคู่ก็คือ3 9 3 0 2 9 2 0หรือว่า3 2 3 0 9 2 9 0ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลักร้อยเรา หลักร้อยเอาตัวนี้เลย หลักร้อยหน่วย6ก็มา3ก็มา6ก็มา แล้ว5นี่ก็มาอีก <laughs> 5ก็ต้องมาอีก ก็คือ จับคู่จับหลักร้อยใส่ก็คือ5 3 9 5 2 9 5 3 0 5 2 0สรุปจบสุดท้ายท้ายสุดชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตัวนี้ผิดไปนะคะ หลักร้อยของเราจับในตัวเลยงวดที่แล้วมันก็มา6ถ้ามา0ก็คงได้ตุ๊ด <laughs> แต่อีก0มันได้0เลยได้ตุ๊ดไป ตัวนี้ก็5 3 9ชอบตัวไหนคะชอบตัวไหนคะแอดชอบตัวนี้ กันไว้คือตัวนี้539นะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่าน กันไว้คือ29 5 2 9 29ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวนี้มันผิดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาเข้าอีกลงมานี้จะเป็นหลักร้อย อันนี้จะเป็นหลักหน่วย10ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ตัวคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า